สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม นะครับ ก็วันนี้อยู่ผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับเสียเวลาทำมา1 วันนะครับแต่เมื่อวานนะตรงนี้นะ พวกทางเข้านะครับทางเข้าขยายเพิ่ม30 เมตรนะครับแล้วก็ บดอัดมิกเมื่อวานความแน่นไม่ได้ครับ ความแน่นไม่ได้รถเข้ามาเมื่อเช้าจมอีกครับก็เลยโอ้ หมดหนทางครับเนื่องจากว่าดินมัน แบบว่ามันเป็นดิน มันไม่จับกันอ่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นดินสีขาวแบบนี้ครับนี่สีขาวแบบนี้คือดินมัน ไม่จับกันอ่ะ นะครับก็ เสียเวลามา1 วันเลยครับตรงนี้ สุดท้ายแล้วนะครับก็ได้ตักออกนะครับนี่ ตักออก30 เซนครับ เอาไมโครตักทิ้งเลยพี่น้องนุ่นตักทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็ เอาดินแห้งนะครับมาใส่ เอาดินแห้งมาใส่ นะครับ เพราะว่าโอ้ มันไม่เสร็จสักทีครับทุกคน มันไม่เสร็จสักทีถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่ได้ความแน่นครับ มันซอฟ นะครับ รื้อหมดเลยครับแถวนี้นี่เห็นไหม รื้อออก30 เซนครับแล้วก็เอาดินแห้งมาลงนะครับถ้างั้นไม่จบครับตรงนี้ก็รื้อแล้วเมื่อเช้าทำใหม่แล้วนี่ ตอนนี้รถวิ่งสบายแล้วครับนี่ ตัวนี้อยู่ที่25 ตันนะครับ เขาบอก25 ตันก็ยังไม่ยุบนะครับวิ่งได้อยู่ยังไม่ยุบเดี๋ยวเราต้องเอาหินคุกมาลงอีก10 เซนนะครับตรงนี้ ยอดเลยพี่น้องแหม สุดจัดครับ ตรงนี้ยังไม่ยุบนะครับโอ้แต่ว่าก็นุ่มๆนิดนึงนะ โอ้ นี่ขนาดเราว่าเราทำแน่นแล้วนะโอ้ หนักนะนี่25 ตันเนาะอันนี้จะเป็นตัวถ่วงนะครับตัวถ่วงเขา มันเป็นหัวลากแต่ว่ามันไม่ได้ใส่ตรงนั้นนะครับมันเกาะหูข้างหลังครับ เกาะหูข้างหลังลากครับ แหมเจ๋วจริงๆครับพี่น้อง ไปเลยลูกเป๊ะ เหยียบแรงๆไปเลย แหมอลังการงานสร้างครับนี่ ยอดเลยครับ ปรับลมกองโดยจานหนุ่มนะครับนี่กองดิน เดี๋ยวจานหนุ่มบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ครับชอบแบบไหนขอแค่บอกนะผม ต้องเปิดออกให้หมดเลยครับไม่งั้นไม่ได้ครับนี่ อันตรายครับโอ้ ลำบากครับงานนี้ เอา ก็ เทเสร็จแล้วก็ล้มกองเลยอาจารย์ ไม่ต้องรอช้าครับนี่ ดินแบบนี้อยู่แน่นอนครับนี่ถ้าแบบนี้นี่จบเลยจบทุกปัญหาครับดินเหนียวแบบนี้นี่ มิกได้ครับแต่เหลืองๆขาวๆนี่ อย่าหาทำนะพี่น้องเอาไปทำถนนนี่อย่าหาทำครับ จมครับ เอา ต้องอย่างนี้ เฮ้ย เอา นี่ มันต้องอย่างนี้ครับดินน่ะสุดยอดเลย เนี่ยของเดิมเป็นแบบนี้ครับไม่ผ่านนะครับ ไม่ได้ครับ เฮียแกไม่ยอมครับ เดี๋ยวเราจัดให้ครับ โอ้จักบุได้ดอกพี่น้องเอ้ยบีบแต่ใส่ มาตรฐานเลยวะ เหตุการณ์ไก่ทางไงครับ FC ก็หลายหลายครับสามชาตินี่ดังเบิดมือครับ เอา ฝนก็จะมาแล้วครับทุกคนโอ้ จักยางไปยังดอกพี่น้องเอ้ยท่านมาเนาะ เดี๋ยวล้มกองตัวนี้เสร็จปุ๊บเราจะมิกยาวเลยครับปาดยาวเลยตัวนั้นเราตากไว้ตัวนั้นได้ครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว โอ้ มันต้องอย่างนี้การทำงานน่ะ ให้มันตรงกับค่าจ้างเขาหน่อย โอ้ โอ้ ล้นผานเลยอ่ะ โอ้ จานเอาทีละนิดหน่อยหนู ดูอ่ะ ล้นผานเลยครับ โอ้ย ลูกน้องผมนี่ มันโหดจริงๆ ครับ ไม่พอมั้งนี่ ต้องมาใส่ตัวนี้เที่ยวหนึ่ง เอา โอ้ อันตรายครับนี่ อยู่ใกล้จารย์หนุ่มนี่ โอ้ รถนี่แรงเป็นพิเศษครับ พิเศษใส่ไข่นะครับ โอ้ เอา จัดไป เดินเครื่องให้เต็มกำลังครับ โอ้ ไปเลย เออ สังเกตดูครับ สังเกตดิน นี่ดินเก่ามันเละอย่างนี้หรอกนะ นี่ มันไม่แน่นนะครับ แต่ถ้าไอ้แดงๆ นี่แม่สุดยอดเลยครับนี่ ไอ้แดงๆ นี่เหยียบไปนี่อยู่เลยครับ เห็นไหม นี่ แค่รอยโรคเกรดนะครับนี่ อยู่เลยนะครับ สุดยอดครับ บางทีมันอยู่ที่สภาพดินด้วยนะครับ มิกแค่ไหนถ้าดินมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ เพราะว่ามันตากไม่ได้นะครับ ตากนานก็ไม่ได้ ฝนมาครับ ต้องรีบทำครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนดินเลย เอาดินที่มันแห้งครับ จะได้จบๆ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวครับ เนี่ย สุดยอดครับ เอ้า เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ